จะมาเป็นหน้าที่ของผมที่จะมาโชว์ฝีมือ
ก็คือ
อร่อยพิเศษ
โอกาสเพียงแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อย่าทำมั่วๆนะ
ต้องต้องมีพริกกับกระเทียมอย่างแน่นอน ไม่จบแค่นี้ครับทุกคน เราก็ใส่ลงไปเลย ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่รายการเบคอนเข้าครัวอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็อยู่กับพวกเราเช่นเคย Serious Bacon นะครับ
ใช่แล้ว
วันนี้เราจะมาต่างจากเดิมนะครับ คราวที่แล้วเนี่ยเค้กเป็นคนทำอาหารใช่ไหมครับทุกคน แต่ว่าวันนี้เนี่ยจะมาเป็นหน้าที่ของผมที่จะมาโชว์ฝีมือให้ทุกคน
อืม อือหือ
ได้เห็นกันบ้างครับ
ซึ่งเมนูวันนี้ชื่อว่าเมนูอะไร
วันนี้เราทำเมนูเบคอนผัดกระเทียมพริก เบคอนผัดพริกกระเทียม หรือว่าอยากเรียกอะไรพริกกระเทียมผัดเบคอนพริกผัดเบคอนกระเทียมกระเทียมผัดเบคอนพริกอะไรก็แล้วแต่ครับแต่ว่า
แล้วแต่ศรัทธา
มันจะเป็นสามอย่างนี้อยู่ในจานนี้ครับ มันอาจจะฟังดูง่ายนะ
ใช่แล้ว
แต่ว่าก็ตั้งใจให้ง่ายแหละ
อืม
ทุกคนจะได้ทำตามกันง่าย
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือฝีมือมีประมาณนี้นะครับ
ใช่
<laughs> ไปดูเลยดีกว่าว่าเราจะทำจานนี้กันออกมายังไงนะครับ
ส่วนผสมวันนี้มีอะไรบ้างคะ
ส่วนผสมวันนี้นะครับ เรามีส่วนผสมหลักๆเนี่ยแค่สามอย่างด้วยกันนะครับ ง่ายมาก
อืม
ก็คือเราเริ่มจากพระเอกของเราเลย เรามีเบคอนครับ เรามีเบคอนสองแบบด้วยกันนะครับทุกคน
อืม
อันนี้เป็นเบคอนสเต็กจะชิ้นหนาหน่อยนะครับ
อืม
กับอีกอย่างเป็นเบคอน slice ครับนี่ก็จะบางๆ จริงๆเนี่ยก็ใช้เบคอน slice ที่หาได้ง่ายๆทั่วไป
อืม
เลยทั้งหมดก็ได้นะครับ แต่ว่าวันนี้เราจะใช้ทั้งสองอย่างนี้ครับ แต่ว่าแต่ว่าอะไร แต่มันยังไม่หมดแค่นี้ครับ ก็คืออันนี้เป็นพริกวันนี้เราหั่นมา แล้วก็กระเทียม
อืม
อันนี้เป็นกระเทียมสับ ซึ่งเยอะมากนะครับ
กระเทียมเยอะมาก
อยากให้ทุกคนอยากให้ทุกคนดู มา มาทานเร็ว นี่
กระเทียมเยอะมาก
เบื้องหลังความเยอะนะครับ คือเค้กเป็นคนชอบกินกระเทียมมาก ก็เลยสับไว้เยอะมากนะครับ แล้วก็จะมีปัญหานะครับเวลาไปร้องเพลง
ผลของการให้ฉัน
ปากเหม็นมาก
ไม่จริง
เคยเคยไปเล่นงานหนึ่งนะครับทุกคน
ไม่จริง
เล่นเล่นอยู่ backup ต้องต้องมาบอกผมระหว่างเพลงว่าเมืองเมืองพี่ขอไปบอกเค้กนะ เวทีหน้าถ้าถ้าก่อนมาร้องเพลงไปแปรงฟันก่อน
ไม่จริงไม่จริง
กินกระเทียมพี่ไม่ว่าอันนี้พี่ไม่ว่า แต่เวลาทำงานช่วยแปรงฟันก่อนมาร้องเพลงได้ไหม อะไรเงี้ยครับ ผมก็ผมก็อายแทนเพื่อนร่วมวงอะเนาะ
จริง ไม่จริง ไม่จริงนี่เป็นเรื่องกุขึ้นมาทั้งหมด
เออ <laughs> โอเค เดี๋ยวให้ทุกคนไปดูกันเลยดีกว่านะครับ ว่าทั้งสามอย่างนี้มันจะออกมาเป็นเมนูเบคอนผัดกระเทียมพริกพริกกระเทียมกระเทียมพริกไทยได้ยังไงนะครับ
อืม โอเค ขั้นตอนแรก
ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะมาเริ่มจากการหั่นเบคอนของเราก่อนนะครับ ก็คือเบคอนสเต็กเนี่ยเราจะหั่นเป็นชิ้นพอดีคำนะครับ แล้วแต่ว่าคำของคุณใหญ่แค่ไหนนะครับ ของผมก็เอาประมาณนี้แล้วกัน
อืม
เบคอนเนี่ยมันมีความพิเศษอย่างหนึ่งนะครับทุกคน
ก็คือ
อร่อยพิเศษครับ
โอ้โห
อือหืออย่าถือสา skill การหั่นนะครับ อันนี้นะครับเราก็หั่นไอตัวเบคอนสเต็กเสร็จแล้วเราจะเอามันกลับไปไว้โอ๊ยเดี๋ยวตัดออกเลยล่วงล่วง ไม่เป็นไรครับเราเช็ดโต๊ะตลอด hygienic แน่นอน
ใช่ใช่
ล้างมือก่อนทำอาหารทุกรอบนะครับ
โอ้ใช่ใช่
เอทีเค ก็ตรวจก่อนมาถ่ายนะครับ
ใช่
ทำทุกอย่างแล้วนะครับ
จริงเพิ่งตรวจอันนี้เพิ่งตรวจมาจริงๆเพราะว่าไปถ่ายงานมา
ใช่ ยังไม่ได้ทำอย่างเดียวคือออกไปทำออกไปเล่นดนตรีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาหั่นตัวที่เป็นเบคอน slice ต่อนะครับ ให้หั่นใหญ่นิดนึงไว้ก่อน เพราะว่าเวลาทอด
มันจะหดลงใช่ไหม
มันจะหดใช่
ดูสิจานน่ารักมากไปช้อปปิ้งมา
อืม
มา
โอเค เราจะมาเริ่มจากการทอดเบคอน slice ก่อนนะครับ
อืม
การทอดเบคอนเนี่ยไม่ต้องใส่น้ำมันเลยครับทุกคน เพราะว่าเบคอนมันมันมีมันในตัวอยู่แล้วเนาะ
ใช
ใช่
่
พออันนี้เปิดแก๊ส
ใช้ไฟประมาณไหน
เรา ใช้ไฟอ่อนเลยครับ ไม่รู้ว่าถูกไหม แต่ว่าที่บ้านทำอย่างนี้นะครับ เพราะว่ามันจะไหม้นะครับ ถ้าเราใช้ไฟแรงเกิน
ใช่
แล้วก็น้ำมันมันจะกระเด็นครับ นี่ประสบการณ์ส่วนตัว ระหว่างนี้เราก็แค่รอครับ
ปล่อยทิ้งไว้
ตอนนี้มันก็เริ่มเริ่มกรอบแล้ว แต่ว่า
อืม
ยังไม่พอใจนะครับ ผมชอบให้ เบคอนมันกรอบแบบกรอบเลยกรอบแบบไม่นิ่มอีกต่อไปแล้ว
อืม
ตอนนี้เราก็ได้ความสุกที่ต้องการแล้วนะครับ
อืม
ตักยากนิดหนึ่งกระทะมันลื่น ได้ทีละเท่านี้นะ เดี๋ยวเราก็ใช้น้ำมันอันนี้ละครับ ในการทอดเบคอนอันนี้ต่อ ไอเบคอนที่เราทอดไว้อันแรกเราเราเก็บไว้ก่อนนะ
อืม
อันนี้ก็เหมือนเดิมเลย รอ ตอนนี้อยากให้ทุกคนได้กลิ่นไอสิ่งนี้มากเลย โคตรหอมเลย
โอกาสมีแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ตอนนี้นะครับ มีแขกรับเชิญมา
มีคนมาอุ่นข้าว
กำลังจะเรียน
เรียนหรือไปสอบนะ
สอบ
<laughs> สอบ
อ๋อ เมนูพิเศษเบคอนเข้าครัว
ถ้า อี พี สาม ใครอยากให้ เอ แค มาโชว์ฝีมือบ้าง ช่วยกันพิมพ์
เอ้ยไอแคร์บอกเขาไปว่าทำ
เจ็ดเก้าห้าแปดสองสามสี่ศูนย์หกสอง มานะครับ
ฮะโอ้โหใครเขาจะจำได้วะแคร์เมนู signature ของไอแคร์คืออะไร
ข้าวผัด
ข้าวผัดเมจิ
อร่อยปะ
อร่อยดิ
โอ้โห
แต่ทำมั่วๆนะ คือไม่ได้ตัวอะไรแล้วก็ใส่มั่วๆแบบ
ไม่มีใครตวงทั้งนั้นในบ้านนี้ เจ็ดแปดห้าศูนย์สองแปดสี่ศูนย์ห้าสองสี่เก้า นะครับ พูดไม่เหมือนเมื่อกี้หรอก <laughs> ถึงคุณพิมพ์ผิดเราก็ไม่รู้หรอกนะครับ
ไหนพูดเลขเมื่อกี้ใหม่สิ
เจ็ดแปดห้าศูนย์สองสี่แปดศูนย์ห้าสี่เก้า เออ มั่วทุกรอบนะครับ ตอนนี้เบคอนของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าเราจะเอามันออกไปพักไว้ก่อนเช่นเคย นี่ทุกคนจะเห็นได้ว่าเราไม่ได้ใส่น้ำมันเพิ่มไปแม้แต่หยดเดียวเลยนะครับ แต่ว่าคือแค่เบคอนเนี่ย
ใช่น้ำมันมันเยอะมาก
ก็น้ำมันเยอะแล้ว กระทะเริ่มเลย แต่ว่าเราเขี่ยน้ำมันเบคอนเมื่อกี้ <laughs> ออกไปเพียบเลยนะครับ เราก็ใช้น้ำมันเบคอนนี่แหละครับ มาใช้ในการเจียวกระเทียมเลย
วันนี้กระเทียมนะเยอะกว่าเบคอนเมื่อกี้อีก
ใช่ ฝีมือใครล่ะ โอเคครับ
อ่า
นี่เราก็ผัดพริกกระเทียมจนได้ที่แล้วนะครับ กระเทียมเริ่มมีสีเหลืองทองนะครับ เราก็เอา เบคอนที่ ทอดไว้เมื่อกี้ ลงมา เบคอนโดนกระเทียมบดบังหมดแล้วนะครับ ทุกคำต้องมีพริกกับกระเทียมอย่างแน่นอน รับประกัน ใส่เกลือพริกไทยกันเล็กน้อยนะครับ คือเบคอนมันอาจจะมีรสเค็มในตัวอยู่นิดนึง ก็ไม่ต้องใส่เยอะมาก
อืม
พริกไทยดำ วันนี้ผมเลือกใช้ซอสเขาเรียกอะไรผมเลือกซอสฝาเขียวอะ
ซอส ซอสฝาเขียว
นิดนึงนะครับพอให้มีกลิ่นหอมนี่นะครับคลุกให้เข้ากัน จริงๆรสปรุงรสตรงนี้ก็ตามใจชอบนะแล้วก็เสร็จแล้วครับทุกคน เมนูเบคอนคั่วพริกเกลือกระเทียมนะครับง่ายมากซึ่งไอสิ่งนี้นะครับกินเปล่าก็อร่อยนะครับหรือว่าไปกินกับข้าวสวยก็อร่อยเหมือนกันนะครับ
ง่ายสุดๆอืม
เอาไปผัดกับเส้นอะไรเงี้ยซึ่งวันนี้นะครับเราจะไม่จบแค่นี้ครับทุกคนเพราะวันนี้เราได้เตรียมอันนี้ไว้เส้นอุด้งแอบไปต้มมานะครับแล้วก็ใส่ลงไปเลย นี่เห็นไหมพอรวมอยู่กับเส้นเนี่ยปริมาณกระเทียมก็จะกำลังดีนะครับ
ฉันคิดมาถูกแล้ว
พอเราใส่เส้นเข้ามานะครับมันก็จะจืดขึ้นพอมันเส้นมันยังไม่ได้ปรุงนะครับแล้วก็ ปรุงเพิ่มนิดนึง รสใครชอบแบบไหนก็ใส่แบบนั้นนะครับแล้วใส่ซอสฝาเขียวเพิ่มนิดนึง เวลาเอาไปผัดกับเส้นนะครับผมชอบใส่เครื่องปรุงลับนะครับไม่ลับหรอกก็คือซอสหอยนางรมคือมันเพิ่มความหวานนิดนึงนะครับแล้วก็มีกลิ่นหอมแต่ว่าคือมันเค็มด้วยนะฮะเพราะฉะนั้น อย่าใส่เยอะ เป็นเมนูที่ทำได้ง่ายๆครับเพราะว่าคิดว่าเป็นวัตถุดิบที่หาได้ง่ายๆเนาะ
อืม ใช่แล้ว
หมาส่งเสียงนะครับน่าจะได้กลิ่นเบคอนลอยออกไปเดี๋ยวให้เค้กมาชิมกันดีกว่าครับทุกคนเอ
เราจะมาชิมกันว่าอร่อยจริงหรือเปล่าเส้นแล้วก็เบคอนเอาเบคอนอันนี้ด้วย
ได้เวลาชิม เส้นอุด้ง ใช่พริกสักหน่อยพริกสักหน่อย
อาพริก
จริงๆก็มีรสพริกอยู่แล้วเพราะใส่เยอะ
อืม
เป็นไงบ้าง
อร่อย
แค่นี้
อร่อย
ไหนวิจารณ์วิจารณ์
โอเควิจารณ์แบบจริงจัง
ช่วงวิจารณ์แบบ Master Chef นะครับ
อาหารจานนี้นะคะก็มีหน้าตาที่ดูดีนะคะภาพการจัดจานถือว่าใช้ได้เบคอนเนี่ยที่โรยอยู่ก็กรอบกำลังดีนะคะเบคอนข้างในก็ความสุกที่กำลังดีนะคะนี่
อืม
กระเทียมอร่อยมากเบคอนเนี่ยเข้ากับเส้นอุด้งมากมีฝีมือ
อืม ผ่านไหมผ่านไหม
ผ่านผ่านค่ะ
โอเค
<laughs>
นี่ให้ดูอีกรอบ ครับก็จบแล้วนะครับสำหรับเบคอนเข้าครัว
ใช่
อี พี ที่สองนี้นะครับอย่างที่บอกไประหว่างคลิป
อืม
อยากเห็นเอแคร์ทำอาหารหรือเปล่าหรือว่าอยากเห็นเราทำต่อเมนูอื่นๆนะครับก็คอมเมนต์กันได้
คอมเมนต์เป็นตัวเลขที่เมืองบอกไปที่ไม่เหมือนกัน
ใช่ เจ็ดแปดเก้าสองสี่ศูนย์แปดสี่ศูนย์สองเก้านะครับ <laughs> เจอกันตอนหน้าแล้วกันครับ
เจอกันใหม่อี พี หน้านะคะ
บ๊ายบาย